ฮิคุจัง
ดูโรคจิตชะมัด ผู้หญิงก็ต้องชอบ เอ๊ะ คุณผู้หญิงสนใจมาเป็นแฟนกับผมไหมคะ
หนุ่มหล่อเกาหลี มันเกาหลีตรงไหนฟะ
ขอตัวค่ะ
เอ๊ะเดี๋ยวเซ่
ถ้ารวยไม่จริงก็ไม่ต้องมาเสนอหน้าค่ะ
ชอบคนรวยเหรอ
นี่ก็โง่จัง งั้นฉันจะรวยให้ดู เรเข้ามาครับ นายทำอะไร ถ้ารวยไม่จริงก็ไม่ต้องมาเสนอหน้าค่ะ ฉันขายภาพวาดยังไงล่ะ ว้าวน้องนายวาดเหรอ น้องนายน่าจะอยู่อนุบาลนะ ฉันวาดต่างหาก เฮ้ รูปภาพกากๆนั่นนะ
นี่
ไปแล้ว
เอ๊ะเดี๋ยวเซ่
ไทจิอยู่ไหนกันนะ ฉันสวย ฉันน่ารัก ฉันบินได้และฉัน ใครน่ะ
ฮัลโหลตอบหน่อยสิ ไม่มีหูได้ไงยะ อยากได้มือถือใหม่อ่ะ ฉันเก็บเงินซื้อให้เลย ฉะนั้น
ไม่ ริคุคบกับผู้ชายที่รวยล้นฟ้าเท่านั้นแหละ
แตกสละ ฉันอยากได้ที่ไม่แตกอะ อยากได้แบบกันน้ำด้วย
มีปัญญารวยเมื่อไหร่ก็มาเสนอหน้าเถอะฉันจะพิจารณา
โอ๊ย
นี่นายโง่หรือเปล่ามาดราม่าใกล้ๆขยะเนี่ยนะ ทีนี้ยังจะชอบเธออยู่ไหม
ก็แน่นอนสิริคุยังไม่มีแฟนสักหน่อย ฉะนั้นจะต้องจีบให้ได้เลย
นายชอบเธอ ทั้งที่เธอไม่ได้ชอบนายด้วยซ้ำ นายอยากได้อะไร ความรักที่จริงใจหรือสิ่งที่นายได้รับตอนนี้ ถ้านายต้องการรักที่จริงใจแล้วก็ฉันจะช่วย <laughs> ว่ายังไงล่ะ